ก็เมืองชลไง
เหรอ
ไปด้วย
อืม
มาแล้วสวน
สวนลุงหมู มาอีกแล้ว ออกไม่หยุดเลย ฮะ ครับ นี่ต้นละ5,000นะ
นี่ไงเพื่อนก็เอามาทำ
อันนี้คือต้องไปเมืองชลใช่ไหม
ไหน
ช่วงเนี้ย
ไม่รู้อันไหนที่มันบาน
จาก
คือคัดออกมา
แผ่นดินจีนโค
นี่ช้างเหลืองนี่เขียนไว้อยู่
้งทะเล
ใช่
ด้วยเรือน้อย
เหลืองต้น
ล่องลอยสุดไกลแสนไกล
ข้างในเพียบเลย
พอ ติดมาเสือพื้น
เห็นไหมต้นเล็ก
ครับ
หมอนใบ
ดูดิขาวจั๊วะเลยต้นนี้
สู่ อ่าวไทยแผ่นดินสยาม
เห็นไหมไม่มาเดือนเดียวดู
ฮะ
ตู้เพิ่มมาอีก
ดัง มังกรซ่อนสุ
ดูแล้วเข้าอย่าง
กายา หลบหลีกมา
ไม้ต้นแรก
สุดไกลจากไฟ
ครับ คนไม่เคยเรียนแบบ
สงครา ม
ดูตระกูล
นี่เขาเรียกว่าการ์ตูนไหลจุดป่ะครับ
ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำตั้งใจทำ
ต้นไม่เล็ก
เลย
นี่คือ
สัมมาหากินกันตา
เนี่ยน้องๆมันเนี่ย
ย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์
ก็ไม่ก็ที่พี่เขาไปขาย
ถูกที่สุดในโลก
สร้างตำนานความรักระบือไกล
นี่ เข้าแถวกัน
ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย
ไว้ดู
ไหลไป
ของจริง
มาได้เลยสวนลุงหมู
MU
MU
อย่าไปซื้อ UM นะถ้า
มีเป็น
UM นี่แม่งโกหก
นี่ช้างไหมเนี่ยเหมือน
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกบางกอก
<laughs>
คือหัดชอบไหม
ครับ